อ้ายสึกออกมาแล้วก็บ่อยากมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียได้บ่ บ่แม่นเลือกหลายเพิ่นบ่ เลือกหลายระวังถึกบงเด้ ผู้สาวบ้านเฮาหันก็งามหลายอยู่เด้อ้าย บ่คิดมักคิดฮักเด้บ่ หรือว่าบวชดนละลืมหมดแล้วบ่อันใดก็ได้
เออ
รถบ่ปากบ่เว้านะอ้ายแล้วป้ายค่อยเว้าอยู่ผู้เดียว
<laughs> โอ้ยจักสิเว้าหยังเนาะ <laughs>
<laughs>
เว้าบ่เก่งเว้ย
เจ้าคิดหยังอยู่เดี๋ยวนี้อ้ายคือเงียบแท้
เว้ยก็คือคือกันกับเจ้าหั่นล่ะ
เฮ้ยคิดลามก
เอา เออ
เพิ่งจีบกันมื้อเดียวยังบ่ทันได้แต่งกันกัน คิดไปทุกเทียบนะเจ้าก็ได้อ้าย
โอ้ย วางซั่น โอ้ยบ่แม่นมึงบ่คิดไปผู้เดียวหั่น อันผู้บ่าวบ่ได้เว้าหยังพอค่ำอยู่ แต่ของเราเว้าเองเออเองไปเบิดเอาโลด
เฮ้ย เฮ้ยพ่อใหญ่ก็ได้จักมาตาหง
ว้าย กูก็มาแต่ที่แรกพู้นแล้ว
เว้ย เอาอันใดก็ได้ยินหมดแล้วบ่
เออ
เว้ย
ผู้บ่าวบ่ได้เว้าหยังเจ้าของละคิดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
อุ๊ยอยากอายเด้บาดนี้
โอ้